อ่าตอนนี้มาดูเครื่องเสียง Aiwa กันบ้างนะฮะ
ค่ะ
เครื่องเสียงแบรนด์กันบ้างเนาะ
ค่ะ
ก็คือโอ้โหเนี่ย กับเปิดปุ๊บทีวีอะไรนะวิทยุติดปั๊บโอ้โหมัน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 จ้องจะรับคลื่นอย่างเดียวเลย
ใช่
<laughs>
อ่ะที่ร้านเราก็ไม่ได้จะเป็นอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ เราก็จะมีพวกแบรนด์เชอร์แมน
ฮะ อืม
มี Aiwa นะคะ ของร้านเราการันตีว่าเราขายของแท้แน่นอนเราทางร้านเราจะไม่ขายของปลอม
ของแท้
และก็ไม่ขายของเกรดบีด้วย เราขายของเกรดใหม่ๆ
อืม ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิ
อ่า
แกะกล่องใหม่ๆ สดๆ กิ๊กๆมีรับประกันหนึ่งปี
และมีรับประกันด้วย
ประกันศูนย์หนึ่งปี แต่ถ้าเกิดมาซื้อทางร้านแล้ว
ฮะ
สมมติว่าซื้อไป เดือนสองเดือนสามเดือนแล้วเกิดมีปัญหา เกิดมีปัญหาขอเป็นสภาพเดือนอีมาร์ทเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะคะ
เปลี่ยนให้เลยโอเคนะฮะคือมาที่นี่เปลี่ยนที่นี่หรือส่งให้ก็ได้
ใช่ จะส่งขนส่งมาก็ได้หรือ
นะฮะ แต่ต้องแพ็คดีๆหน่อยนะต้องมีกล่องเก็บกล่องไว้เรียบร้อย
ใช่เวลาเวลาหนูใช่ แพ็คใส่โฟมมานะคะ เพราะขนส่งมันจะแบบกระแทกหน่อย
บางทีเขาโยนเนาะ
อย่างเวลาเอส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย ในกล่องเนี่ย มันจะต้องมี ตัวเนี้ย พวกรุ่นพวกเนี้ย ในกล่องมีโฟมมีทุกอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะแต่เอต้องเอาหากล่องนอกอะมาใส่อีกกล่องหนึ่ง
อืม ฮะ อืมอ๋อมีกล่องอีกกล่องหนึ่งโอ้โหสองชั้น
แล้วก็การใช่เพื่อกันการกระแทก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ายังไงเรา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 ป้องกันไว้ก่อนแต่สมมุติว่ามันมีอะไรมีปัญหาเสียหาย
ฮะ
ก็โทรมาหาที่ร้านได้ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ฮะ นี่นะฮะมีตอนนี้มีรุ่นไหนบ้างคะเนี่ยลองลองดูนะ
ที่เอจะเลือกเฉพาะรุ่นเจ๋งๆ ที่ขายดีๆไอว่ามีมาหลายรุ่นมากๆแต่ไม่ใช่ดีดีทุกรุ่นพูดถึงหลักความเป็นจริงที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าของบริษัท
ฮะ ฮะ อืม
แต่เราเป็นแม่ค้าที่คัดแต่ตัวเจ๋งๆมาขาย
ฮะ
นะคะ ตัวที่ขายดีแน่นอนเลยคือ เอ็กซ์ สี่ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้
ตัวนี้อ่าเนี่ย
นะคะ เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์
ตัวนี้ผมเคยฟังเสียงแล้ว
ใช่เอ็กซ์สี่ห้าศูนย์
อ่าเคยรีวิวแล้ว
เนี่ย หนูต้องบอกพี่ก่อนว่าพี่อย่าเชื่อนะ สามพัน บาทลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พัน กว่า เพจมันหลอกนะคะลูกค้าโทรมาบอกเอ๋หมดเลยว่า
มันไม่มี ฮะ
เอารูปไปลง
ฮะ
แต่ส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้
อืม
ของปลอมระบาดเยอะมากนะคะพี่
ฮะ
พี่ต้อง ต้องดูหลายๆอย่างเลย
ฮะถ้าใครอยากได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะแปะจะแปะคลิปที่ผมลองเสียงไว้ท้ายคลิปเลย
ได
นะฮะตอนดูคลิปนี้จบเนี่ยไปดูที่ท้ายคลิป
้ ได
มันจะมีตัวที่ลองเสียงตัวนี้
้ ใช่ค่ะ
อ่านะฮะ
แล้วก็ตัวที่อีกอันนึง
อันนี้คือราคา
อ๋อ ตัวนี้มันในศูนย์มันเก้าพันเก้าร้อย
ของแท้ต้อง
ของแท้
ฮะ
มีใบประกันไอว่ามีอะไรทุกอย่างหมดเลยนะคะ
ฮะ
แปดพัน อ่า ราคาศูนย์คือ เก้าพันเก้าร้อย
เก้าพันเก้า
พี่ dadmom มา เราจัดโปรของแกะกล่องใหม่กิ๊กกิ๊ก
ฮะ
แปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ
แปดพันเก้า
ตัวนี้
แปดพันเก้าส่งฟรีด้วย
ใช่ค่ะ
รู้สึกตัวนี้จะมีไมค์เลือกอะไรปะ
มีไมค์ มีไมค์ตัวนี้มีไมค์
มีไมค์ด้วย ฮะ
เสียงดีมาก ทุกคนที่คอฟังเสียง high-end ทั้งหลายนะไปเดินฟังหลายๆยี่ห้อ
อืม ฮะ
เทียบในราคา เก้าพัน กว่าเหมือนกันสุดท้ายกลับมาเอา Aiwa
อืม โอ้โหแปดพันเก้านะฮะ
แปดพันเก้า
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีให้ด้วยแปดพันเก้า
อืมสุดยอดนะฮะนี่นะฮะ
หนูจัดโปรให้นะคะ
เมื่อเมื่อกี้ก็เห็นมีลูกค้ามารับไปตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่าตอนที่เราถ่ายคลิปอยู่มีเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็นัดรับได้แล้วก็ไปส่งให้ข้างนอก
ได้เลยนะฮะ
นะคะ แต่หนูต้องย้ำว่าของหนูของใหม่แกะกล่องกิ๊กๆนะคะ
ถึงห้างจะปิดได้ ฮะ
ของมือหนึ่ง
นี่นะฮะอ่าต่อไป
นะคะ ให้ มีประกันหนึ่งปี
ฮะ
นะคะ ต่อ
นี่คือรุ่นใหญ่ที่สุดแล้ว
รุ่นใหญ่ของ Aiwa
อ่า
นะคะ
แปดพันเก้านะเน้นว่าแปดพันเก้า
ต่อมา แปดพันเก้า
ที่ที่ศูนย์ขายเก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า
แต่เราสามารถลดได้
ลดได้ลดให้
เพราะโอ๊ย
หนูลดเปอร์เซ็นต์หนูให้หมดเลย
แล้วไม่ขาดทุนเหรอเนี่ย
มาจากไหน
<laughs> อ่านะนะให้มันรู้ซะบ้าง <laughs>
อ่า ให้รู้สมา
ใช่ไหม
ว่าใครเป็นเป็นคนโปรโมท
นะ นี่นะฮะ
นะคะ อีกอันหนึ่งตัวที่เสียงดี เอาตัวนี้มาก่อน ตัวที่ทำให้ Aiwa เกิดคือรุ่นนี้
อือหือ
ที่ราคาย่อมเยาแต่เสียงดีดีดีจริงๆ
อ่า
คือ เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์
เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืมสามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบราคาศูนย์
เก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ เอ้ยหรือ
อ่า
สี่พัน หน่อยๆนะ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ฮะ ฮะ
อะไรเนี่ย หนูไม่รู้ หนู หนูจำไม่ค่อยได้
ฮะ
แต่หนูจะให้พี่แค่
แต่เราขาย
สามพันแปด ส่งฟรี
สามพันแปดส่งฟรี
ค่ะ
นะฮะนี่นะฮะมันมันจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะเล็กกว่าตัวนู้นหน่อยนึงเนี่ยผมซูมออกมาไกล
สามพันแปดส่งฟรี ใช่ ใช่ตัวนี้นะตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
ๆนี่นะฮะตัวตัวตรงนี้นะฮะ
ตัวนี้ ตัวนี้หกสิบวัตต์
อืม
ตัวนี้หกสิบวัตต์
คือถ้าอยากฟังเสียงขอ add ไลน์แล้วให้ลองเสียงให้ฟังได้
ได้ได้
นะฮะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรกับไลน์
ค่ะ
ของ E-Mart ไว้ให้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีสองสีนะคะ
นะฮะ
สีทองกับสี
ฮะ
rose gold
อืม
ตัวนี้มีสองสีคือสีดำ ดำไม้โอ๊กอ่ะ ไอ้ดำกับน้ำตาล
ฮะ อืม
นะคะ แล้วก็
จริงๆเขามีลองเสียงกันในเว็บเยอะนะ
มีเยอะ
เราเราแค่ search Aiwa รุ่นนี้ไปจะมีคนลองเสียงให้ฟัง
ใช่ ใช่แต่
ผมก็เคยลอง
ใช่แต่ต้องดูให้แท้
นะฮะ
ให้ดู ต้องดูอีกทีว่าของ
ใช่ ของ
ของแท้
ของแท้นะ
ของยังไงแล้วแต่ แต่ร้านเราขายของมือหนึ่ง
ฮะเพราะเรามีใบรับประกันให้เลยจากศูนย์แท้ๆ
ใช่ รับประกันแน่นอนเราขายของมือหนึ่งแกะกล่องกิ๊กๆด้วยของ
นะฮะ
ของ ของเกรด เอ
ฮะอันนี้อีกรุ่นหนึ่ง
แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่บางคนงบน้อยใช่อันนี้
โอ้นี่เล็กลงมาอีกหน่อยนึงนี่ดูดู
X X หนึ่งร้อย
เดี๋ยวนะอันนี้แปดพันเก้า
แปดพันเก้า
อันนี้
อันนี้ให้ สามพันแปด
สามพันแปด
X หนึ่งห้าศูนย์
อ่าสามพันแปดอันนี้มินิลงมาหน่อย
แล้วก็อันนี้ X หนึ่งร้อย ก็คือเหมือนตัวนี้
ฮะสองตัวนี้จะไม่มีไมค์เนาะ
ไม่มี
มีไมค์ตัวนี้ตัวเดียวอ่ามีไมค์กี่ตัวไม่รู้
ใช่ สองตัว
มีไมค์สองตัว
เป็นไมค์ชาร์จด้วย
ก็คือเป็นไมค์สายมันไมค์ลอยไมค์ลอยที่เชื่อมเชื่อมได้เลย
ไม่ลอย ชาร์จด้วย
ชาร์จด้วย
เป็นไมค์แบบชาร์จด้วยไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องใส่ถ่าน โอเค
มีช่องไลฟ์สดด้วย
อ๋อโอ้โห
ไลฟ์ได้เลยพี่ ตัวเนี้ยไลฟ์
สุดยอด
ไลฟ์สดได้เลย
นะฮะโอ เค
line in line out ไลฟ์สดได้หมดเลย
ฮะ
นะคะ ส่วนตัวนี้ X หนึ่งร้อย X หนึ่งร้อยก็เหมือนตัวนี้ แต่ตัวนี้มันร้อยห้าอ่ะตัวนี้มันหกสิบตัวนี้จะเหลือสี่สิบวัตต์
ฮะ สี่สิบวัตต์วันนี้ฟังในห้องนอนสบาย
ใช่ ใช่
ในบ้าน
ใช่ เวลาอยู่ในคอนโดนะโห
อันนี้คือบู
นุ่มเลย
ที่ที่เราพูดมาคือบลูทูธ ยู เอส บี ได้หมดแล้ว
ทุกอย่าง
โอเค
มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะพี่
คือเดี๋ยวนี้มันเป็นมาตรฐานแล้ว
ใช่
ต้องมีบลูทูธต้องมี ยู เอส บีต้องมี
ใช่
เอส ดี card
ใช่
แล้วก็มีช่องเสียบไมค์
ใช่
มีมีรูคล้ายๆเสียบไมค์เสียบอะไร
แต่อันนี้แต่อันนี้เขาได้ด้วยด้วยทรงเนี้ยของของ Aiwa ทรงเนี้ยเขาทำมาเพื่อฟังเพลงเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีช่องไมค์
ฟังเพลง ไม่มีช่องไมค์มีเฉพาะตัวนี้
เพราะว่าถ้าเกิดบางคนอ่ะพยายามฝืนตัวเล็กๆที่ไม่มีช่องไมค์ไปฝืน
อืม
เพราะ
ฮะ
ลำโพงฟังเพลงส่วนลำโพงฟังเพลงลำโพงร้องร้องคาราโอเกะ
ฮะ เพราะเพราะมันเล็กไป เนาะ
ดอกมันรับไม่ได้ เดี๋ยวดอกจะแตกมาเจอไม้ย่านยูแรงๆเข้าไปปุ๊บแตกเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาทำมาเพื่อฟังเพลง
ใช่ใช่ ฟัง ใช่เรียบร้อยนะฮะ ฮะ
นะคะ
ตัวนี้ราคาย่อมเยา
ตัวนี้ มันสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหนูขายอยู่ที่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนูให้คุณพี่อยู่ที่จัดโปร dadmom สองพันแปดส่งฟรี
สองพันแปดร้อยบาทส่งฟรีด้วยนะฮะทั่วประเทศเลยไกลแค่ไหนเราไปส่งนะฮะตัวเดียวก็ส่ง
ส่งฟรี ค่ะ ของใหม่แกะกล่อง ใช่ค่ะส่งหนูส่งขนส่ง
นะตัวเดียวก็ส่งนะฮะ
หนูส่งหนูหนูส่งขนส่งนะคะ
อ่าโอเค add ไลน์มาได้เลยครับขนส่งนี่กี่วันฮะ
ใช่ค่ะ วันวันสองวันค่ะเราส่งขนส่งด่วนค่ะ
วันสองวันเนาะ อ๋อโอเคโหส่งด่วนด้วยแพงนะเนี่ย
ส่งด่วนเราส่วนมากค่าส่งแพง
<laughs>
ค่าส่งแพงจริงแต่ลูกค้า
ฮะ
ลูกเราเรา
แต่อย่างว่าแหละเนาะลูกค้าคือถ้าสั่งซื้ออะไรก็อยากได้เลยอยากได้วันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนเหมือนผมอ่ะ
เราเน้นการบริการเงี้ย
ผมไม่ผมไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์นะเพราะอะไรไหมผมขี้เกียจรอ
<laughs>
ผมอยากได้ปุ๊บผมจะโทรผมค้นหาในเว็บนะ
ใช่
ที่ไหนมีปุ๊บผมถามเลยมีหน้าร้านไหม อยู่แถวไหนผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาเลย
แล้วพวกที่มีหน้าร้านหนูพูดตรงๆว่าเขาจะไม่กล้าทำลายอาชีพเขาเองหรอก
<laughs> ใช่ ใช่แต่ต่างจังหวัดน่ะต้องเข้าใจนะต่างจังหวัดก็ต้องใช้ขนส่งเนาะแต่เราอยู่กรุงเทพไงเราวิ่งไปเอาได้
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้อยากฟังเสียงมาที่ร้านได้เลย
นัดได้เลย
ค่ะ
นะฮะ
นี่เราจะคัดแต่ตัวเจ๋งๆของ Aiwa มานะคะ
ถึงถึงห้างจะปิดก็นัดเวลาได้นะ
นัดได้ เพราะหนูอยู่แถวเนี้ยค่ะหนูก็มาได้
โอเค แล้วอ่าอยู่ใกล้ๆแล้วก็ไปลองข้างหลังก็ได้ตรงไหนก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะส่วน
อันนี้ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขาและเป็นตัวใหม่ที่ขายดีมาก
อืม
นะคะ ตัวนี้ขายขายดีมาก
โอ้โหนี่สวยนะฮะรุ่นใหม่
อ่า อันนี้ เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์
อือหือ
พี่เสียงดีมากเลยนะตัวนี้อยู่ที่
อืม
แปดสิบ วัตต์
แปดสิบวัตต์เลย
ใช่ อันนี้ สี่สิบ
สี่สิบ
หกสิบ
หกสิบ
แปดสิบ
ไอตัวใหญ่นี้กี่เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยกว่าอันนี้อยู่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
ใช่ แปดสิบ ใช่แต่อันนี้ก็เป็นแนวฟังเสียงเหมือนกัน
อ่า ฮะ
นะคะ เป็นแนว เป็นแนวฟังเสียงนะคะตัวนี้
ฟังเพลงเนาะ
หน้าสีทองสวยเลย ตัวนี้สวยเลย เสียงดีมากๆ
ฮะ
เอ่อ มันอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ
ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ
หนูให้ หนูให้ห้าพันบาทส่งฟรี
ห้าถ้วนอ่าจำง่ายๆเลย
ห้าถ้วนส่งฟรี
ห้าถ้วน นี่นี่นะ
สินค้าร้านหนูมีประกันทุกชิ้นลูกค้าไม่ต้องกลัว
นะฮะ มีปัญหาเจ็ดวันสามเดือนเอามาเปลี่ยนได้เลย
ติดต่อ มาหาที่หนูได้เลย
นะฮะ
ขอเป็นสภาพเดิมแต่ไม่ใช่เยินมาเลยนะพี่ถ้าเกิด
เป็นเป็นปกตินะใช้งานปกติแบบว่าอ่ยู่ดีๆเสียงขาดขาดหายหาย
ใช อ่า
สมมติเชื่อมบลูทูธไม่ได้
ใช่
แต่ไม่ใช่เปียกน้ำมา
ไม่ใช่
ตกน้ำมานะ
เขาต้องมีการเช็คด้วยหลายๆอย่าง
ตกมา
อ่า ไม่ได
แบบ
้
อะไรนะบุบสลายเลยอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องอยู่ในสภาพปกติ
อ่า
ที่อยู่อยู่แล้ว
หมุนหมุนหมุนวอลลุ่มแล้วมันไม่มีเสียงเอออะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่ อย่างเงี้ยได้มาหาหนูได้เลย
ปรับทุ้มแหลมไม่ได้
ใช่มาหาหนูได้เลย
เนาะ
แต่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ แต่เขารับประกันตัวเครื่องนะคะ
เออ
อุปสมอุปกรณ์เสริมไม่ค่อยเกี่ยวนะคะ
ฮะ ฮะแต่เสียงดีมากนะไอ้ว่าผมไปฟังหลายที่นะจะรู้สึกว่าดีมาก
เสียงดีเสียงดี เสียงดี
ผมผมลองไปหลายรุ่นนะฮะเดี๋ยวผมจะปักรุ่นที่ผมลองเคยลองที่เนี่ยที่ อีมาร์ท เนี่ยไว้หลังคลิปให้
ได้
หลังหลังคลิปตอนดูไปใกล้ๆจบเนี่ยสมมติเนี่ยตอนนี้ใกล้ๆจบแล้วผมจะมีคลิปคลิปต่อไปเป็นปักให้ดูนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดเข้าไปดูได้เลยเนาะที่ลองเคยลองเสียงไว้นะฮะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวเราสรุปราคากันอีกทีนะฮะอันนี้ที่ศูนย์อ่าราคาราคาปกติ
เก้าเก้าพันเก้า
อ่าจากศูนย์ เก้าพันเก้าเหลือ
แปดพันเก้า
แปดพันเก้า นะฮะแต่ต้องบอกว่าดูจาก อี-มาร์ท แล้วก็ dadmom
ใช่
เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าดูจากคลิปนี้
ค่ะ
อาจจะได้ราคานี้เลยอันนี้เราจะบอกว่าราคาส่งฟรีนะ แปดพันเก้า
ส่งฟรี
ทั่วประเทศ
ส่งฟรีแต่ถ้าเกิดเก็บเงินปลายทางหนูขอสามเปอร์เซ็นต์นะพี่นะเพราะหนูก็แทบจะไม่เหลือเลยเหมือนกัน
ฮะ อ่าฮะ ฮะสามเปอร์เซ็นต์นิดเดียว
ถ้าเกิดอยากเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าเกิดโอนหนูส่งให้เลย
ฮะ
แต่ไม่ต้องกลัวหนูหรอกหนูร้านค้า ถ้าเกิด
ฮะแน่นอน
ถ้าเกิดหนูโกงมาครั้งหนึ่งนะข่าวมันโด่งดังนะพี่
ใช่ใช่เรียบร้อยนะฮะ อี-มาร์ท จบเลยนะฮะ
<laughs> จบไม่ได
เจ๊ที่เป็น้ แล้วแล้วเจ๊ไม่ใช่อะไรนะเจ๊เอ๋เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลเลยนะ
จริงเหรอ
คนดูเนี่ยตอนนี้เกือบห้าล้านแล้วนะเยอะนะร้าน อี-มาร์ท เนี่ยมีคนดูรวมๆหลายๆคลิปจะห้าล้านวิวแล้วนะตอนนั้นตอนครั้งที่แล้วเราที่เราทำกัน
โอ้
อี-มาร์ท ล้านวิวเอง
อือฮึ
แล้วครั้งที่สองเรามา อี-มาร์ท สองล้านวิวตอนนี้มันกระโดดไปห้าล้านวิวแล้วนะเต็มไปหมดแล้ว
ค่ะ จริงเหรอคะ จริง
นะฮะมีแต่คนโอ้โหแบบใช่ไหมฮะตอนโทรเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ ก็มีคนโทรมาหนูก็คุย
อ่านี่นะ
แต่หนูอาจจะเสียงอย่างนี้นะหนูอาจจะไม่ได้หวานจ๊าบๆนะคะหนูก็แบบสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ฮะ ฮะอ่าแล้วเอ๊ะเมื่อกี้เราค้างตรงไหนนะ
อะไรประมาณนั้น ค่ะ
เท่าไหร่นะ
ตัวนี้หนูให้สามพันแปด
สามพันแปดนะฮะนี่พูดเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ตัวนี้สองพันแปด
สองพันแปดอ่า
สองแปดสามแปด
แปดพันเก้าสามพันแปดสองพันแปดตัวนี้ห้าพันถ้วนตัวนี้จำง่ายสุด
ห้าพัน ห้าพัน ใช่
นั้นตัวนี้คนจะซื้อเยอะสุดเพราะมันห้าพันพอดี
เฮ้ยแต่เสียงดีมากนะ
ฮะ
เฮ้ยเสียงดีเสียงดีจริงๆ
แต่ตัวนี้ขายดีเพราะว่าเมื่อกี้ก็มีคนเอาไปแล้ว
ใช่ ตัวนี้ขายดีอันเนี้ยคนร้องคาราโอเกะ ชอบร้องคาราโอเกะ
ที่ที่ขายดีผมว่ามันแถมไมค์ด้วยเนาะมีไมค์ให้สองตัวเนี่ย
ของเขาเสียงดีด้วยพี่เขาไปเปรียบเทียบกันมา
ไมค์ดีใช่
หนูไม่รู้นะเพราะหนูไม่ได้เปรียบเทียบ
อืม
หนูฟังจากด้วยลูกค้าบอก
ใช่ ถ้าถ้าเราเปรียบเทียบกับยี่ห้อ high-end นะผมว่าใช้ได้นะ
ใช่ได
เพราะว่าถ้าเกิดเป็น
้
high-end มันยกเป็นสองหมื่นไปแล้วอะ
ใช่
อย่างอย่างพวกตัว M ใช่ไหม J
ใช่ใช่
อ่า ถ้าเกิดเนี่ยคุณคุณภาพขนาดเนี่ยเสียงระดับเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อ
ใช่
M ยี่ห้อ J
หมื่นอัพเกือบสองหมื่นสองหมื่นใช่สองหมื่นกว่าใช่
พวกนั้นเป็นหมื่นสองหมื่นเลยสองหมื่นเลยที่ผมไปดูนะแต่เนี่ยเขาขายอยู่ประมาณแปดพันเก้าโอเคเลย
แล้วพกพาไปไหนมาไหนได้ใช่แล้ว พี่มันเป็นทรงแนววินเทจอะประดับบ้านได้ได้เลยนะ
ฮะใช่ไอ้ว่าดังนะ สมัยก่อนแบบเป็นของญี่ปุ่นเลยนะ
ดัง
ดังมาก
ใช่ ใช่หนูว่าโอเคนะที่หนูขายมาโอเคแล้วถามว่าเจอของเสียบ้างไหมพี่อิเล็กทรอนิกส์มันมีบ้างอยู่แล้ว
ฮะ ฮะใช่
แต่ไม่เยอะ
นี่ถ้ามีซาเบลไอ้ว่ามีซาเบลเอามาขายด้วยนะ ผมจะซื้อก่อนเพื่อนเลยซาเบล
จะขายได้ไหมพี่ขายได้ไหม
<laughs> ฮะ
ขายได้ไหม
ซาเบล
เออ
มันจะมีอีกไหม
ไม่มีหรอก <laughs> ใช่
<laughs> เพราะไอ้ว่าสมัยก่อนมันทำซาเบลนะ ผมนี่เป็นแฟนเขาเลยเป็นแฟนซาเบล
ใช่ไหม เฮ้ยหนูแต่หนู เกิดทันนะ
auto reverse อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้า
แต่หนูเกิดทันนะ
ถ้าเกิดมันมีซาเบลมาเอามานะ ผมซื้อก่อนเลยโอ้ผมอยากฟังมากซาเบลต้องใส่เทปคาสเซ็ตด้วยนะ
จริงป่ะ
แล้ว auto reverse ด้วยนะ มีรีโมทด้วยนี่นะฮะ นี่นะฮะก็มาให้ดูนะฮะ ที่ร้านอีมาร์ทเนาะ
<laughs> ค่ะ
ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทักไลน์หรือว่าโทรมาได้เลย
ได้ค่ะติดต่อเอได้เลยค่ะเชื่อใจได้นะคะเรา
นะ นะฮะ
เรารับโทรศัพท์ตลอดเวลานะคะเรารับประกันสินค้าเราไม่มีโกงใคร
อืมนะฮะ วันไหนลูกค้าไม่โทรมาเราจะรู้สึกหงุดหงิด
ใช่หนูชอบทำงาน
วันไหนลูกค้าโทรมาคุยเรามีความสุขมาก ใช่ไหมฮะนี่เนาะ
ใช่ วันที่หนูเปิดร้านแล้วลูกค้าเยอะๆหนูมีความสุขนะใช่หนูมีความสุข
ชีวิตแม่ค้าเนาะ เนาะแล้วก็มีความสุขเนาะ
หนูอยู่บ้านเฉยๆไม่ค่อยได้
นะโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ